ชื่อปังครับ
ชื่อฟานฟาน
ฟาร์ม
ปาน
ฟาง
ปัง
ฟาง
ปังฟางกลาง
กลาง
วางลาง
วางลางกูกุง
ฟานไม่ใช่ปังฟาน
วางกลาง
อ๋อ
ปังปังลางสาง
อ่า <laughs> ทำไมชื่อเขาผุดมาเยอะจังวะพี่
ไม่ใช่ปัง ปังที่ยิงปืนที่
อ๋อ
ปัง
ฟาน
ปังปังปัง
ปัง ป่าป่า
ปังปัง
ป่าลาปลา
<laughs> อะไรวะเนี่ย
อะไร
อะไรวะล่ะ
พี่แบกด้วยพี่
น้องเป็นใครมาครับเนี่ย
เป็นหวัดครับ
เป็นบัตรโอเคครับบัตรดีครับ
เป็นบัตรเทปะ
เป็นบัตรเท่ดีวะนี่เข้ารูนี่เลยน้องน้องเข้ารูนี่เข้ารูนี่
ไม่จับโอเค
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันช้าพี่
นี่เนอะเอา ไอ้เหี้ย ตกใจเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าเกมกูจะหลุดไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรวะพี่มันเกิดอะไรขึ้นวะพี่
โอเค
โอเคโอเค
เดี๋ยวมันช้าพี่
นี่เนอะเอา ไอ้สัตว์ ไอ้เหี้ย ตกใจเลยไอ้เหี้ยเอ้ยกูนึกว่าเกมกูจะหลุดไอ้เหี้ย
<laughs> อะไรวะพี่มันเกิดอะไรขึ้นวะพี่เออใครมาเติมอะไรมาให้วะพี่บอกมาดิบอกมาดิ
ว่าโอเคครับโอเคครับไม่กูจะคุยกับน้องเขาไปกันดิ
<laughs>
น้องชายไอ้ขึ้นมาข้างบนชั้น3กับพี่หน่อยครับ จะได้ส่งถูกครับตรงนี้
โอเคครับทุกคน ตอนนี้พี่วินแกทำอะไรอยู่ก็ไม่รู้นะครับ
FANR
ตอนที่เราส่งไปครั้งแรกนะครับไอตอนที่มันเด้งอ่ะมันเป็นเด้งเพชรนะทุกคนน่าจะได้100เพชรมั้งไอของขวัญปีใหม่หรืออะไรนะครับแล้วอันต่อไปทุกคนเดี๋ยวผมจะแบบว่าเติมเข้าอีกนะครับทุกคนอีก20
โอ้เย่ทำไมคนเยอะจังเลย
บาทนะมันก็จะได้กระทะเลยเอาตอนนี้เลยนะทุกคน ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ เป็นไรพี่ ตื้อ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  ตื้อตื้อตื้อ เป็นไรพี่ เป็นไรเป็นอะไรพี่พี่บอกผมมาดิมันเป็นอะไร
มีกระทะมาวะย่า
เฮ้ยกระทะสวยอะพี่มันมาได้ไงวะผมอยากได้วะ
สวย จะเอาไปทำไม
ไม่รู้
ไม่ได้ก็เติมเองดิรู้นี่กูเติมมึงไปหาเติมไป
<laughs> ผมได้นานแล้วพี่
เอ้ยเอ๊ะแล้วพอกดใช้มันจะใช้ในเกมได้เลยปะวะ
เอ้ยลองนี่ลองนี่ลองนี่
มันบอกให้ใช้ทันทีอ่ะพอใช้มันจะไปเก็บแล้วมันจะเปลี่ยน skin ทันทีปะวะ
พี่กดยังอ่ะ
กดแล้วกดใช้แล้ว
เฮ้ยเดี๋ยวเรามาลองดูนะครับ
มันจะไปเก็บ